งานเข้า
งานเขาอีหยังอีก
งานเข้าแล้ว
ไม่เห็นปอมแปมเปลี่ยนชุดแล้ว ได้ยินแต่เสียงก็พอ
อุ๋งอิ๋งเบิ่ง MV แล้วงานเข้าป๋อมแป๋มแล้ว
โทรด่าเยแต่เบิ่งจบเลยได้มาโทรด่าหายโทรด่า
ดีนะเราแค่โทรมาเราบ่ย่างมาหาเจ้าเราหยุมเจ้าแท้คันเรา
ย่างมาแล้วนั่งอยู่นี่แหละมันหยุ่มกันอยู่บ่หั่นนี่
ตอนนั้นอารมณ์ขึ้นอะจังหวะแรกแบบ
ป๋อมแปมคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น
สิย่างไปจักบาทก่อนว่าเดี๋ยวลูกใจเย็นๆมันแต่งหน้าอยู่
มันสวบอีสานพาสวบเลยค่ะทุกคน
ระหว่างอีสานพาสวบ
กับป้าใครจะสวบเก่งกว่ากันนะคะ อุ้ยปลาดุกอีหยังขึ้นเป็นจังซี่
มันแทบจะขึ้นมาบนบกแล้วอ่ะ
นั่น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 ตัวนั้นมันอ้าปากกว้างก็มู
ตัวนี้ยังใหญ่เลย
สีเหมือนแม่บีเลยเนี่ย
อ้าปากกว้างสิตัวมันใหญ่มันก็อ้าปากกว้างสิไอ้บ้า
ไม่หมอนก็คือจอยแท้ จอยลงแบบมากๆเลย อันนี้เขาไปไหนกันคะนี่
เอาไปเตรียมเข้าฉาก
อ๋อ อ๋อ อุ๋งอิงทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้นล่ะ
บ่แม่นเฮาพ่อแกผู้ทั้งข้างอุ๋งอิงออกแล้วบ่
แล้วมาบ่ล่ะมื้อนี้
อันแม่นเราไปเล่ร่อนอยู่ไส อันตันตันพี่ว่าเฮาแกะอันแหม
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์อันผู้ทั้งข้างอุ๋งอิงออกเปียงเฮา แกออกไปหยังบ่เพิ่นบ่มาจักเที่ยแหม
เราหอบสาดหอบหมอนออกกรุงเทพอยู่
เออ จังได๋
บ่แม่นสิได้หอบสาดหอบหมอนนำกันตินั่น ผู้เสียม่วงๆนั่นเป็นตะคืออยู่เด้ อีกผู้หนึงนั่นตำรวจ เป็นตะได้หอบสาดหอบหมอนอยู่
พี่เพียวน่ะเหรอ บ่ต้องหอบยาก
เป็นหยัง
ของเราน่ะคือบ่ได้เข้าอยู่แล้ว บางวันได้ถามว่า พี่เพียวล็อกบ้านขังตัวเองไว้ข้างนอกทำไม
เออ
นักแล้วอันนั้น
จริง
ค่ะ เป็นจังไดก็อาการมันเป็นจังไดก็แม่
อย่าเฝ้าลิ้นหนาก่อนอย่าเฝ้ายังไม่ได้กด
โอ้ยจะเป็นยังไง
เจอแล้ว งานเข้าแล้ว งานเข้าป๋อมแป๋มแล้ว
มันเป็นบทเป็นบาท ต้องถ้าจะโทษพี่โทษพี่น้ำเพชรนะคะ โทษพี่หมิว กับพี่เอนะคะ แล้วก็พ่อโจพ่อโจเป็นผู้คัดเรียกคัดสรรเลยนะ
พี่ปอไปพี่เป็นคนยังสี่สัตว์
พี่ไม่ได้เป็นคนสั้น พ่อโจชอบทำไมพี่โดนมองดูบดี
เล่นบทนี้ตลอดเลยค่ะ
อันบทใดขั้นใดอัน เป็นคนคุ้มเนียนคือแบบว่า ต้องหนูเลยแหละ คุ้มเชิง
อุ้ย อุ้ย
คุมเชิง
บทแม่
บท
บทยังก่อว่าให้พี่บดีฟังดู
พี่หมอนเบิ่งเลยพี่หมอนแล้วเหียเนี่ยใจ บทเดียวกันเลยกับที่ เล่นของพี่หมิว
เออ พ่อโจเป็นผู้เรียกเนี่ยบทคุ้มเชิง
คือ
บ่เข้าใจ
ป๋อมแป๋มนี่เป็นคนดีบ่ได้แล้วแม่นบ่
ตอนแรกก็นึกว่าสิให้ไปเป็นนางเอกกัน
เพิ่นเอิ้นว่านางเอกอย่างดีเลยเด้เพิ่นว่านี่ได้เป็นนางเอกนางเอกเลย
พี่หมิวว่าพ่อโจเลือกแล้ว
เราจะเลือกแล้วป๋อมแป๋มเป็นนางเอก
แต่บ่ทันได้เห็นบท
กับฟังซื้อเพลงคนบาปคนคิดฮอด แห่งบาป
ระวังเขาเหยียบบักแอวเราเด้อ รักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นก็นึกว่าสิให้เราไปเป็นคนอกหักแบบว่าถูกรังแก
แมน ใส่ให้ดู นั่นล่ะมันบ่คือลูก
แม่น
ตัวเลยเป็นคนเสียใจบ่ได้
จั่งใดจะคือคนปวดขี้เนาะให้
เอ้า
อุ้ย
เตะน้องซะเนาะ แม่
อุ้ย
แม่
ว่าซั่นก็ท้องยึงว่าซั่น
ถ้าเป็นแบบนี้อะหนูอะจะไม่ ถ้าเรื่องหน้าหนูต้องเป็นนาง <chuckles> ถ้าเรื่องหน้าหนูต้องเป็นนางเอก
เว้าธรรมดา
เว้าไทยก็ไม่ค่อยอยากเว้าไทย
แล้ว
กูกังเงินคือกันล่ะ
<laughs>
ก็เว้าเราไปเลยสิมันจะได้ไม่เก็บกกลิ้น
แต่เว้าลาวก็ยังบ่ท่องอยู่
เธอได้เบิ่งว่าข่าวหนูหน้าน่ะ
เป็นจั่งใดล่ะ
หนูจ้างน่ะ
หนูนาจั่งใด อยู่นำไส
หนูหน้ามันก็บอกโรเบิร์ตอ่ะ
มี
ก็ข่าวแล้ว
มันนั่นรถคว่ำอยู่เดะ
โอเคดัก
<laughs> รถคว่ำแหกโค้งสนั่นหวั่นไหว
ผู้ใด
<laughs>
เอารถทั่วความบ่
เออ <laughs> พี่ แหกโค้ง หนูก็ไปนำเขาคือกัน
รถทั่วมุนมีตีแหลกเบิด
ได้ไปนำเขาบ่ล่ะ
บออ่านซื่อ ไปนิดเดียว
<laughs> ไม่ได้
ลงกลางทาง
แสดงว่าเริ่มสะงิดใจแล้ว เอาพี่ฟอน เอ้ยนี่ไปแต่งหน้าสิ
ยังไม่ว่างเลยอ่ะ
อะไรนะ
คนผู้ดีเขาว่าแต่งดอกบอกนี่นะ
เออคนอุบลเป็นจั่งซี้บ่ฮึ คนร้อยเอ็ดก็เป็นจั่งซี้คือกัน
นัดมาที่แต่ยัง8:30กูสูง
<laughs> มาตั้งแต่ยังมอง
ไก่ไก่แหกกีตาตื่นแต่ตี 4นั่นมา8:30ฟ้าวคือคนสีทรายมาอื่นนี่นางค่ายออกอะไรกูงืดงืด
ไอ้เจ้า
เนาะ
แม่นค่ะอีหยังก่อน
เตรียมครับเตรียมเนี่ย ว่าขึ้นพ่อใหญ่โจ
โอ้
แล้วไปเป็นหานอนอยู่ข้างทางใส่บุ๊ก
โพดโพบักโม่บักแตง
นอกจากตำบักหุ่งแซ่บแล้วก้อยก็แซ่บ
อันปล่อยเพลงแล้วแล้วสิ แล้วปล่อยเพลงแล้วแล้วยังสิกล้าเข้าเฮียนอีกอยู่บ่ เป็นจั่งใด
อยากจะน้ำงูน้ำเหี่ยวหายไปนอนน้ำงูเลย
แต่ว่าอั่นฮิตฮอตแท้เดะ คันได้นอนนอกบ้าน2 ล้านขึ้นโลดเดะ
เออ
ฉะนั้นแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไป
ก็มีคนคือกันล่ะเบิ่งกันนั่น
ได้
เอ้า
เนาะ
แต่ว่าเขาก็เห็นแสดงว่าเขาก็เบิ่งอยู่ดิ
คุณรู้เห็นเป็นใจไหมคะกับเรื่องนี้
บอเขาผ่านตาซื่อๆ
เอามันผ่านตา
พี่หมอนสมรู้ร่วมคิดค่ะพ่อหนูไม่ได้พูดเลยหนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ พี่หมอนกับพี่อีทเป็นคนพูดค่ะ
เอาบ่เกี่ยวข่อยเด้อ
เอ้า
พ่อ
อุ้ยเหมือนแรกเขาต้องอยู่คือกัน
คิดดีๆ
เพราะเป็นที่ทุ่มมันบนพี่
พ่อคิดดีๆว่าใคร
ก็มันนี้มีบักย่อมกับ
เริ่มจากอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะอุ๋งอิ๋งกำลังแต่ง ค่ะเนี่ยค่ะ ป๊า
ก็อย่าว่าน้ำข้นเลยนี่ มักแย่งแฟนชาวบ้าน
พี่บ่ได้เป็นคนแบบนั้น เอาพี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อุ้งอิงว่าจองโคเวอร์แล้ว อย่าเป็นนางเอกแล้วล่ะ
แย่เป็นตัวโกงเอง
เออ
วะกลับกันแฮะ
เดี๋ยวอดอัวเพิ่นออกกัน
โอ้คนนี้ใครอ่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้องคะมาแล้ว
ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเข้ามาดูทีหลังนะ
ถ่ายได้เหรอ
ถ่ายได้ค่ะ แต่ว่าไม่เห็นชุด
โอ้
เห็นช่างได้แต่ไม่เห็นชุด
นี่นะครับ อยู่กับน้องอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพ
แสงเมืองโอ้ย
ง อะไรนะน้องว่าอะไรนะ
วันนี้อ่านนิทานแบบ
ว่าจังไดก็น้อย
ข่าวด่วนครับทุกคน
ข่าวด่วนค่ะ เมื่อกี้ด่าพี่สนั่นเลยค่ะ
จริงเหรอ
เพลงจบโทรมาตั้งแต่เพลงจบ
แมนบอ
วายุอันไม่บีดแล้วหา
วัน นี้เธอเล่นเป็นอะไรรับบทเป็นอะไร
อันนี้รับบทเป็นเพี้ยนค่ะ
ไม่ใช่ในฮักคนเจ้าชู้เล่นเป็น
เป็นเมียหน่อย
เมียน้อยเหรอ
ข่อยมักซื้อข่อยมักเพลงอยู่แต่ว่าข่อยบ่มักคนร้อง
เอา
ร้องคือแมวฮ้อง เพลงมันร้องว่าจั่งใดเกาะ
พี่ก้อย ข่อยมักเพลงอยู่แต่ข่อยบ่มักคนร้องพะนะพะอีดมา
แม่นั่งจะจ้อต้องโป้ให้เป็นแล้วร้องสิแหม่
เสียงนางแบบแหลมไง
เออ
เอา
ผู้ใดเป็นนางร้าย
มาศูนย์เถอะเนาะบัดนี้เนาะ
ตายบ่บัน
ทุกเรื่องเลยอ่ะ
ก็เธอนั่นแหละเป็นคนบอกว่าพี่ไม่เหมาะแก่การเป็นนางเอกเธอลอง cover แล้ว
โอ้รู้อยู่ว่าไม่เหมาะแก่การเป็นนางเอกแต่ว่าก็เฮ็ดให้มันดีแน่ ที่สิไปแต่
เธอก็ cover
คนหน้าที่สายตาคนอื่นหลาย
เธอก็ให้พี่ไปเป็นนางเอกเพลง เวอร์ชั่นพี่ก้อยไปเป็นนางร้ายเธอก็เป็นนักร้อง บ่แม่ก้อยสิยุ้มหัวบ่เอาดอก
ฮะ
แม่ก้อยสิยุ้มหัว
ว้ายว้ายค่ะ
นั่งแบบพี่
เริ่มลืมแล้วเนาะ
เบื้องหลังค่ะพี่น้องค่ะ
มาหยาบๆอยู่ ใช่ได้ ไม่จ้างคนจิตซ้ายหรืออยู่นะค่ายอ่อนอยู่เลย ตอนนี้มันเป็น10 โมงแล้ว แต่เจ้าของห้างมันมา
ระวังนะพี่นะ
มาเกี่ยวห้องอยู่เนาะเป็นประการเป็น
เธอก็เป็นขาวๆขึ้นอิงเธอไปเห็นอย่างมา
เมื่อกี้เที่ยวนักแสดงชุดแรกเลยมันน่าจะเป็นแอคชั่นนะอันนี้
กำลังสีตัว
โอ้สู้ครับ ไม่เกี่ยวเลย
มีเคล็ดลับอยู่
เธอไปคัดบักนาวมาใช่ไหม
บอกเอ้ยแม่
กกหูเธอกับขาวขาว
ขาวไปหมดเลยเนี่ย
แมนเธอไปทำอะไรมา
ทำคนเจ้าชู้ไงตรงนี้ผิดเปลี่ยน
มาสูดในน้องเธอเนาะ
ทำผมเยอะแล้วผม
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ ย หนูแหกขี้ตามา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พี่น้องเบิ่งนักข่าวเขาค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่าหวัดไม่มีแล้วแหละ
ระบาดจากอุดรขอนแก่นระบาดหนักไข้หวัดใหญ่จ้ะ
หนูไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่หนูเป็นไข้หวัดเล็ก
ไข้หวัดใหญ่ สวยมาก
ต้องรอใช่ไหมเนี่ย
แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องค่ะ